สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ในสามสถานะนะ สถานะของคนมีคู่นะคะ สถานะคนคุยและสถานะคนโสดนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกหกนะ เรามาเริ่มต้นที่ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในเดือนสิงหาคมนี้ก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สิบถ้วยค่ะ ห้าดาบ หกไม้ค่ะ แปดถ้วย อ่า ก็มีทั้งสุขและทุกข์ค่ะเข้ากันไปนะคะ ในตรงนี้นะ เดอะสตาร์ค่ะ เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ เขาเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทป์คุณนะ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน อาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆจุกจิกกวนใจค่ะในตรงนี้ มีเรื่องให้งอนกันนะ พลังงานของ The High Priestess ค่ะ Nine of Swords The Hierophant ค่ะ และ Eight of Cups โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ประจำเดือนสิงหาคม หกหก นี้นะคะ สองห้าหกหก นี้นะ ก็คือว่าพลังงานของคุณในตอนนี้ก็ถามว่ามีความสุขไหมก็มี ความสุขก็มี ความเครียดก็มีเข้ามาค่ะ ก็เหมือนกับคุณกับเขาก็ยังมีเรื่องที่มีทะเลาะกันบ้าง เถียงกันบ้างนะ เพราะว่าในตอนนี้ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของชาวกรกฎนะคะ จริงๆแล้วในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเองกับคู่ของคุณนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยทีเดียว ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนก็มีความเข้าใจ มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีค่ะ ในตรงนี้ต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ แต่ในเดือนนี้ค่ะ ให้ระมัดระวังเรื่องที่จะมีปัญหามีประเด็นกันนะ ในตรงนี้ค่ะ มองว่าเป็นเรื่องความไม่สบายใจของชาวกรกฎ มันเป็นปัญหาของการหึงหวง ของความหวาดระแวงค่ะ ตรงนี้อาจจะมีคนเข้ามาเตาะคู่ของคุณ คู่ของคุณอาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ หรือในตรงนี้ชาวกรกฎมีความกังวลใจ มีความหวาดระแวงใจ เพราะอาจจะมี เอ่อ อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ชาวกรกฎรู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัย เพราะชาวกรกฎเป็นคนมีซิกเซนส์นะคะ ในตรงนี้ทำให้เหมือนกับรู้สึกว่าเขาจะมีใครหรือเปล่า หรือมีใครเข้ามาแอบชอบเขาหรือเปล่าค่ะ ตรงนี้อาจจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันได้ อีกในนึงค่ะ ก็เหมือนกับชาวกรกฎเป็นคนคิดมากนะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดค่ะ ในตรงนี้มีความคิดมีความเครียด แล้วก็มีความกังวลใจในความสัมพันธ์ค่ะ กลัวว่าเขาจะเป็นอื่น กลัวเขาจะมีคนใหม่ กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจค่ะ ในตรงนี้ พลังงานขึ้นมามีหกไม้นะคะ ยังไงแล้วเรื่องที่กังวลใจเรื่องที่มีปัญหามีประเด็นกันค่ะ จะได้กลับมาเคลียร์ใจ จะได้กลับมาเปิดเผยความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ในตรงนี้มองว่าชาวกรกฎค่ะ หาเวลาเคลียร์หาเวลาคุยกับเขานะคะ เหมือนกับว่ามีอะไรที่ไม่สบายใจ มีอะไรที่คลุมเครือ เปิดอกคุยกันค่ะ เคลียร์กันไปเลยค่ะ ในตรงนี้ยังสามารถเคลียร์กันได้คุยกันได้ค่ะ เพราะมองว่ายังมีพลังงานที่ดีอยู่นะคะ ระหว่างคุณกับเขา The Star ค่ะ ในช่วงนี้ชาวกรกฎก็มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะ เป็นช่วงที่เหมือนกับราศีจับค่ะ เป็นช่วงที่ออร่าจับนะ อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบชาวกรกฎก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าพลังงานความรักในตรงนี้มันเหมือนกับอยู่ตัวแล้ว เหมือนกับเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันขาดการเติมเต็มความหวานให้กันค่ะ ขาดความหวานแหววขาดการโรแมนติกอะค่ะ ในตรงนี้ต้องหมั่นเติมให้กันเพื่อไม่ให้ความรักจืดจางนะคะ The High Priestess อย่างที่มิกาบอกเนอะ มันเหมือนมีความกังวลใจ มันเหมือนมีความหวาดระแวงใจค่ะ และอีกในนึงมันก็เหมือนเป็น Sixth Sense ของชาวกรกฎนะ ในตรงนี้ก็ คุยกันไปเลย เคลียร์ใจกันไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้มัน เอ่อ มีอะไรติดค้างอยู่ในใจแล้วมันจะไม่สบายใจนะ Nine of Swords ค่ะ The Hierophant ค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ตัดสินใจแน่นอนแล้วนะว่ายังไงก็ต้องเป็นเขาที่จะคบที่จะดิวกันด้วยแบบยาวๆ หรือว่าสร้างอนาคตร่วมกันค่ะ ในตรงนี้มี plan มี plan ที่จะแต่งงาน มี plan ที่จะมั่นหรือว่าอยู่แบบสร้างอนาคตร่วมกันไปเลยนะ ในตรงนี้มั่นคงกับความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะ The Hierophant ค่ะ เป็นพลังงานที่ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ การเจอกันครั้งนี้มันเป็นเหมือนกับ บุญธรรมกรรมแต่งตั้งแต่ชาติปางก่อนระหว่างคุณกับเขาค่ะ ที่ทำให้คุณกับเขามาเจอกันในตรงนี้นะ ก็บอกเลยค่ะ ยังไงแล้วได้สานความสัมพันธ์กันแบบยาวๆนะ อาจจะมีปัญหาบ้าง มีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไปค่ะ ถือว่าเป็นพลังงาน แบบปกติของความรักความสัมพันธ์ทั่วไปเนาะ ค่ะ ในตรงนี้ยังมองว่ายังสานความสัมพันธ์กันได้ ยังคบกันต่อได้ โดยที่มันเหมือนกับว่ามีอะไรก็ยังคุยกันได้อยู่ค่ะ ปิดท้ายด้วย Eight of Cups นะคะ ก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะ สมหวังนะคะ มีความสมหวังรออยู่ข้างหน้า ยังไงแล้วค่ะ คุณกับเขา ยังแบบเรียนรู้ดูใจกันไป แล้วก็มันเหมือนกับยิ่งรักกันยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นทุกวันนะคะ ในตรงนี้บอกเลยว่ามีการ วางแผนสร้างอนาคตร่วมกัน แล้วก็ในหลายๆคู่ค่ะ อาจจะเก็บเงินเก็บทองร่วมกันแล้ว หรืออาจจะซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันแล้วก็เป็นไปได้นะ ด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ชาวกรกฎที่มีคู่นะคะ ในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงกันมีปัญหากันกับคนรักนะ ยังไงแล้วก็ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์นะคะ ในตรงนี้มีอะไรก็คุยกันเคลียร์กันค่ะ เพื่อจะให้ความรักความสัมพันธ์ไม่คลุมเครือนะ ยังไงแล้วยังไปต่อได้ค่ะ ยังถือว่าดีอยู่ค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ สถานะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกค่ะ สเตรง ห้าเหรียญ สี่ไม้ The Tower สองไม้ค่ะ Temperance สิบดาบ The Devil Page of Swords และสิบเหรียญค่ะ โอเคค่ะ สำหรับสถานะคนคุยนะคะของชาวกรกฎนะ ในเดือนนี้ค่ะ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะนิ่งมั่นคงนะ คนคุยที่คุยอยู่ตอนนี้เหมือนเขาถูกใจคุณ ตรงไทป์ตรงสเปคคุณค่ะ ยังไงแล้วความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้คุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณอยากที่จะศึกษาดูใจกับเขาให้จริงจังให้ชัดเจนไปเลยค่ะ กับคนคนนี้นะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ เหมือนกับอาจจะไม่ค่อยไม่ได้คุยกันถี่เท่าเหมือนที่ผ่านมาค่ะในตรงนี้เพราะว่าชาวกรกฎเองค่ะ มีงานเข้างานเยอะนะ ก็ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะ อาจจะทำให้รู้สึกห่างๆกันนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะเอ่อทำให้ move on หรือว่าหยุดความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่นะ ยังไงแล้วยังต้องการเขาอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ ยังไงแล้วชาวกรกฎค่ะ แอบคิดแอบมองไปถึงเรื่องอนาคตนะ แอบหวังว่าจะได้สร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกับเขานะคะในตรงนี้ ค่ะ สถานการณ์ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการมีปัญหา การมีเรื่องให้ทะเลาะกันค่ะ ระหว่างคุณกับเขา อาจจะมีเรื่องงอนกัน มีเรื่องโกรธกันเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ค่ะ มันจะเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่คิดว่าพูดไปแล้วอาจจะเป็นเรื่องล้อเล่น เรื่องทักถามกันแบบปกติ แต่คนฟังอาจจะไม่ปกติค่ะในเดือนนี้ อาจจะเกิดปัญหาเป็นประเด็นกันได้นะ ในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเครียดพอสมควรค่ะ แต่ยังไงแล้วสุดท้ายแล้วค่ะ ยังกลับเข้ามารีเทิร์นคืนดียังสามารถเคลียร์กันได้ค่ะ Temperance เพราะว่าคุณทั้งคู่ค่ะ เลือกที่ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์กันต่อ เลือกที่ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะ อ๋อ ก็ยังเคลียร์ใจกันได้ ยังสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ค่ะในตรงนี้ The Devil ค่ะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงนะ เขาเป็นคนที่เวลาคุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกไหวหวั่น เวลาคุณคุยกับเขาแล้วคุณรู้สึกว่า เหมือนโลกทั้งใบให้นายคนเดียวค่ะ ประมาณนั้นเลยเนาะในตรงนี้ เหมือนยังไงแล้วเขาตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจคุณค่ะ ยังไงแล้วอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อกับเขาให้ยาวๆ หรืออยากไปให้สุดทางรักครั้งนี้ค่ะ Page of Swords เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เขาเป็นคนที่อย่างที่มิกาบอกนะ เป็นคนมีเสน่ห์มากค่ะ คนคนนี้อยู่เฉยๆก็อาจจะมีคนเข้าหาเขาเองนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ปูดปาดกระฉับกระเฉงอะค่ะ คนคนนี้ว่องไวนะ เป็นคนเหมือน alert นะคะ ยังไงแล้วเหมือนกับว่าถ้าโดยภาพรวมแล้วคุณจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะ เพราะด้วยพลังงานของเขาด้วยความมีเสน่ห์ของเขาค่ะ ในตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีปัญหามีประเด็นกับชาวกรกฎได้นะคะ ยังไงก็ระมัดระวังแล้วก็ยังไงเราก็ต้องเคลียร์ใจกันดีๆค่ะ สิบเหรียญเข้ามาค่ะ ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ยังสามารถพัฒนาไปต่อได้นะ ยังสามารถที่จะคบกันได้แบบยาวๆ คุยกันได้แบบยาวๆค่ะ มีเรื่องไม่ตรงใจกันบ้าง มีเรื่องผิดใจกันบ้าง ก็สามารถที่จะเคลียร์กันได้อยู่นะในตรงนี้ค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วด้วยพลังงานแล้วค่ะ อยากยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อยากที่จะสมหวังในรักครั้งนี้ด้วย อยากที่จะขยับฐานะจากคนคุยเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนเปิดเผย แต่ในตรงนี้ค่ะ คุณรอเวลารอโอกาสรอจังหวะอยู่นะ ค่ะ ยังไงแล้วก็บอกเลยว่าชาวกรกฎที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ถือว่ายังสามารถไปต่อได้ ยังสามารถสานความสัมพันธ์กันได้ ในเดือนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องที่จะมีปัญหากันค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ ยังไงแล้วก็ เอ่อ ยังสามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของคนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้จะมีคนเข้ามาปิ๊ง มีคนเข้ามาแอบขายขนมจีบไหมเอ่ย Judgment ค่ะ King of Cup แปดไม้ อ่า มีนะคะ The Sun มีค่ะ เขาเป็นคนที่เหมือน เจอแล้วมันมีออร่าจับ เจอแล้วมันสะดุดตาสะกดใจชาวกรกฎค่ะ คนคนนี้ มีแนวโน้มสูงนะคะ ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นรักออนไลน์ก็ได้นะ เป็นคนที่เดินทางไป อาจจะเดินทางไปติดต่อคอนแทคงานแล้วได้เจอกันก็ได้ค่ะ เป็นรักทางไกล เป็นรักในสายงานได้นะคะ ในตรงนี้ The World ค่ะ ค่ะ ยิ่งชัดเจนเลยเนาะว่าจะเป็นคนไกลอ่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมาจากชาวต่างชาตินะ อ่า สามถ้วยค่ะ เป็นคนที่ถูกอกถูกใจ อาจจะเจอกันในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ หรือว่าไปเที่ยวเป็นกลุ่มทัวร์ กลุ่ม กลุ่มเที่ยวอะค่ะ ทำให้ได้เจอเขานะ Queen of Cup ค่ะ King of Pentacles ห้าถ้วย และห้าไม้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวกรกฎที่อยู่ในสถานะคนโสดนะคะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของคุณเหมือนกับว่านาทีนี้ตอนนี้นะคะ เหมือนดวงคุณเปิดแล้วค่ะ Judgment ขึ้นมา ดวงคุณเปิดทำให้คุณได้อาจจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจแล้วได้สานความสัมพันธ์กันแบบจริงจังนะคะ กับคนคนนี้ มุ่งมั่นไปทางค่อนข้างของคนที่เป็นชาวต่างชาติเป็นหลัก แล้วรองลงมาก็คือคนไกลค่ะ คนที่เจอจากการเดินทางจากการท่องเที่ยว จากการทัวร์ จากงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ค่ะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างโตกว่าคุณ แล้วก็เป็นคนที่มีทัศนคติมุมมองแบบผู้ใหญ่ เป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนที่น่าค้นหาค่ะ คนคนนี้ อ่า เข้ามาทำให้ชาวกรกฎได้กระชุ่มกระชวยนะคะ ในตรงนี้ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงค่ะ ว่ามีการเปิดใจคบ เปิดใจคุยกันแล้วสานความสัมพันธ์กันต่อ มีความสมหวังรออยู่ข้างหน้า เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทยค่ะ เป็นอะไรที่เหมือนกับฟ้าส่งมาค่ะ ในช่วงนี้ตอนนี้นะ เหมือนถ้าคุณได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ค่ะ เขาคนนี้จะมาตอบโจทย์คุณนะ เขาจะมาพร้อมกับพรที่คุณขอไว้ค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าตรงสเปคตรงไทยแน่นอน ด้วยพลังงานแล้วค่ะ อยากจะสานความสัมพันธ์กันต่อนะ ค่ะ ในตรงนี้ชาวกรกฎต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจที่จะคบ เปิดใจที่จะคุย อย่ากลัวความผิดหวัง อย่ากลัวความเสียใจค่ะ เพราะว่าเรื่องของความรักถ้ามัวแต่กลัวจะไม่ได้ก้าวออกไปนะคะ ในตรงนี้ต้องทลายกำแพงของตัวเอง ทำลายแบบ เอ่อ สิ่งที่ชาวกรกฎ เอามาตั้งเป็นบรรทัดฐานหรือว่าเอามาตั้งเป็นด่าน ทำให้ไม่ค่อยได้เปิดใจยอมรับยอมคุยกับใครค่ะในตรงนี้ ก็บอกเลยค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาในตอนนี้ถือว่าเป็นคนที่โอเค แล้วก็เป็นคนที่ สามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันได้แบบจริงจังค่ะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาค่ะ เขาก็มาพร้อมกับความจริงใจ แล้วก็ต้องการที่จะคบกับคุณแบบจริงจังนะ ค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ตอนเริ่มต้นมันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง มีเรื่องที่ต้องปรับต้องจูนกันบ้างนะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ ระหว่างคนสองคนที่มาเจอกันที่มาคบกันนะ มันก็ต้องคอยเรียนรู้ดูใจกันไป คอยปรับคอยจูนกันไปค่ะ ในตรงนี้ช่วงแรกๆคุณกับเขาก็อาจจะมีปัญหามีประเด็นที่ต้องเคลียร์นะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะ เอ่อ ความสมหวังรออยู่ข้างหน้านะ มันก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้ได้แก้ไขกันไปบ้าง แต่ว่ายังไงแล้วมองว่ายังเป็นพลังงานบวกค่ะ รักครั้งนี้นะ ค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ชาวกรกฎคนโสดนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ เป็นรักทางไกล เป็นรักออนไลน์ หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่เป็นรักในสายงานที่คอนแทคติดต่องานด้วยกันก็ได้นะ ในตรงนี้ถือว่าเป็นพลังงานบวก เอ่อ ยังไงแล้วชาวกรกฎต้องเปิดใจตัวเองที่จะยอมคบยอมคุยยอมดีลกับเขานะคะ เพื่อจะได้ศึกษาดูใจกันนะ เพื่อจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนที่ใช่กับคุณจริงๆไหมนะคะ ในตรงนี้ ค่ะก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์มีทิศทางที่ดีเลยค่ะในเดือนนี้นะคะ ค่ะยังไงแล้วนะคะมิกะก็ขอให้ชาวกรกฎนะคะ ทั้งสถานะคนมีคู่ สถานะคนคุยและสถานะคนโสดนะคะ ได้สมหวังกับความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วขอให้อุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ